สิบ อันดับตัวละคร แอล จี บี ที คิว พลัส ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีชจะมีใครกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi หกสิบเก้า เราก็ยังอยู่กันในช่วงของ Pride Month หรือเทศกาล Pride เดือนแห่งการเฉลิมฉลองให้กับกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ ที่ก็จะแต่งตัวแซ่บๆออกมาชูธงสีรุ้ง เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์จลาจลสโตนวอลในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งเก้าหกเก้า ที่ก็จะเป็นเหตุการณ์ของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองให้ได้ความเท่าเทียมทางสังคมมานั่นเองครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาสนับสนุนในช่วงเทศกาลนี้กันครับ ที่ก็ต้องบอกได้เลยครับว่าตัวของอาจารย์โอดะผู้แต่งวันพีชเขาก็จะตื่นรู้และสนับสนุนความหลากหลายทางเพศกันมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยล่ะ เพราะว่าในเรื่องวันพีชเนี่ยนอกจากจะมีตัวละครหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายเผ่าพันธุ์แล้ว ก็ยังมีตัวละครหลากหลายเพศ ที่ใช้ชีวิตกันอย่างเป็นอิสระ และภาคภูมิใจกับสิ่งที่ตนเองเป็น มีบทบาททางสังคมอยู่ภายในเรื่องหลายตัวเลยล่ะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะหยิบพวกเขามาบอกเล่า พูดคุย จัดอันดับความเก่งกาจในเรื่องการต่อสู้ของพวกเขากันครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย ผมก็อยากที่จะขอให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi หกสิบเก้า สามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับ แต่ถ้าหากใครที่กำลังดูคลิปของผมอยู่ แล้วก็เบื่อซะเหลือเกินกับโฆษณาระหว่างทางเนี่ย วันนี้ผมก็ขอแนะนำ YouTube Premium จากปกติ สองร้อยเก้า บาท เหลือเพียงราคาเริ่มต้น สิบสี่ บาทเท่านั้น แถมฟรี YouTube Music ตลอดการใช้งาน แต่แค่นี้ยังไม่พอครับ เพราะก็แถม Viu Premium ให้ หนึ่ง เดือนดูกันแบบจุกๆไปเลย สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ แถมยังเปิดการใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ถึงจะปิดหน้าจอไว้ ก็สามารถฟังคลิปฟังเพลงเล่นได้แบบต่อเนื่องไม่มีสะดุดโฆษณาคั่น สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว สามารถย้ายมาใช้กับ D-Confirm ได้เลย เพราะเขามีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลง ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไป ถ้าใครสนใจ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ใต้ Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ สิบ ปักปากุ ปัปปากุเป็นคนจากเผ่าเงือกสายพันธุ์ปลาดาวจากอาณาจักรริวงูครับ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วก็จะเป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็จะมีสองเพศอยู่ในตัวเดียวเลยด้วยครับ ผมจึงนับว่าเจ้าปัปปากุเนี่ยเป็นหนึ่งใน แอล จี บี ที คิว พลัส จากเรื่องวันพีชด้วยเช่นกัน ซึ่งแม้ว่าหน้าตาของเขาจะดูเหมือนกับมนุษย์ที่มีความดุดันก็ตามนะ จริงๆแล้วตัวละครของปัปปากุเนี่ยเขาไม่ใช่นักสู้หรอกนะครับ แต่เขาก็จะเป็นดีไซเนอร์ นักออกแบบเสื้อผ้าแบรนด์ดังอย่างคิมินันที่ก็จะได้รับความนิยมอย่างมากในโลกของวันพีชเลยเชียวล่ะ และสิ่งที่เขาชอบทำอยู่บ่อยๆนั่นก็คือการเล่นกีตาร์ ร้องเพลง สร้างบรรยากาศที่สนุกสนาน เห็นเขาแล้วเนี่ยทำให้ผมนึกถึงนักดนตรีอย่างบ๊อบมาเล่ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นหมวกที่เขาใส่อยู่นั่นแหละครับ และด้วยความที่เขาไม่ใช่นักสู้ พลังในการต่อสู้ของเขาจึงต่ำมากๆ แต่ด้วยความที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีถึงสองเพศภายในตัวเดียว ผมจึงได้หยิบเขาเข้ามาวางในอันดับที่สิบในคลิปนี้ครับ อันดับที่ เก้า ปาร์ตี้ เขาคนนี้เป็นหัวหน้าพ่อครัวคนทำขนมของภัตตาคารบาราติเอ ที่ถึงแม้ว่าจะมีร่างกายที่ใหญ่โตและใบหน้าที่โหดเหี้ยม แต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่โหดเหี้ยมอะไรครับ เขาเป็นพนักงานในร้านอาหารมาอย่างยาวนาน แต่ก็ต้องถูกไล่ออกทุกครั้ง ด้วยพฤติกรรมที่รุนแรง จนได้มาเจอเข้ากับเซฟขาแดง ที่กำลังจะเปิดภัตตาคารกลางทะเล อย่างบาราติเอ เขาจึงได้เข้ามาสมัครเป็นพ่อครัวคนแรกๆในบาราติเอ ในปัจจุบันนั้น ปาร์ตี้เขาก็ได้พยายามที่จะควบคุมพฤติกรรมอันป่าเถื่อนของตนเอง โดยการฝึกพูดต้อนรับลูกค้าที่หน้ากระจก แต่พอเจอกับลูกค้าที่เสียมารยาททีไรแล้วล่ะก็ เขาก็จะเผลอปล่อยสัญชาตญาณดิบอันป่าเถื่อนของเขา ที่ตนเองเคยเป็นในสมัยก่อนออกมาทุกครั้ง ซึ่งตัวของปาร์ตี้เนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่มีแรงเยอะมากๆ ขนาดที่ว่าสามารถยกปืนใหญ่ขึ้นมาด้วยมือเปล่าได้เลยทีเดียว และพลังหมัดของเขา มันก็จะมีความรุนแรงมากๆ เขาสามารถซัดโจรสลัดค่าหัวสูงที่กำลังหิวโซ ลงไปกองกับพื้นได้ภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลยล่ะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร แอล จี บี ที คิว พลัส ที่เป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่นักสู้ แต่ก็พอจะมีทักษะในการต่อยตีอยู่บ้างอะนะ ซึ่งผมก็เริ่มจดจำตัวของหมอนี่ได้ ก็ในฉากที่เด็ดขนจมูกออกมาหน้ากระจกนั่นแหละครับ อันดับที่ แปด จู มนุษย์เงือกสายพันธุ์ปลาเห็ดโคน หรือปลาซ่อนทราย เป็นปลาน้ำตื้นที่สามารถพบเห็นได้ที่บริเวณชายฝั่งทะเล หรือป่าชายเลน เอกลักษณ์ของเจ้าปลาตัวนี้ก็คือ ปากที่ทำท่าเหมือนกับว่าจะจุ๊บอยู่ตลอดเวลาครับ เช่นเดียวกับตัวของจูครับ ที่เอกลักษณ์ของเขาก็คือปากอันเซ็กซี่ ใหญ่โต โดยตัวของจูเนี่ยก็จะเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัด Arlong ที่มีค่าหัวสูงถึง ห้าล้านห้าแสนเบรีครับ เรื่องความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยครับว่าร่างกายของคนจากเผ่าเงือกเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากกว่ามนุษย์ธรรมดาอยู่หลายเท่าอยู่แล้ว บวกกับความสามารถพิเศษของเขาที่ก็จะสามารถยิงกระสุนน้ำแรงดันสูงออกมาจากปากได้อย่างรุนแรงที่ก็จะยิงออกมาได้ครั้งละหนึ่งนัด หรือจะยิงกันแบบรัวๆแบบปืนกลก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ความแรงของมันนั้นก็จะสามารถทำให้เป้าหมายสลบได้เลยทีเดียวด้วย นอกจากนี้เขายังสามารถสูบน้ำออกจากนาทั้งแปลง เอาไปไว้ภายในร่างกาย และยิงน้ำทั้งหมดนั้นออกมาเป็นปืนใหญ่ ที่พลังของมันเนี่ยก็สามารถถางป่าให้ราบเป็นหน้ากองได้ ภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลยล่ะครับ อันดับที่ เจ็ด มิสเตอร์ทรูบอนเคล ถ้าพูดถึงเรื่องไพลมันแล้วเนี่ย จะไม่มีตัวละครตัวนี้ก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าเขาคนนี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส คนแรกๆที่ปรากฏออกมาในเรื่องเลยก็ว่าได้ กับมิสเตอร์ทรูบอนเคลที่ปรากฏตัวออกมาในฐานะคนจากองค์กรบาร็อกเวิร์กที่ก็จะเป็นศัตรูของกลุ่มหมวกฟางพระเอกของเรื่องเรานี่แหละครับ ที่ตัวของบอนจังเนี่ยก็จะมีค่าหัวสูงถึง สามสิบสอง ล้านเบลีกันเลยทีเดียว ความแข็งแกร่งของเขานั้นก็จะเป็นเพลงหมัดกระเทยนกกระเรียงขาว ที่ทั้งพลิ้วไหว และหนักแน่นรุนแรง นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลมาเนะมาเนะหรือผลเลียนแบบที่สามารถทำให้ตัวของเขาเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาให้กลายเป็นคนที่เขาเคยสัมผัสได้ ซึ่งเมื่อใช้ในการต่อสู้ มันก็จะสามารถทำให้คู่ต่อสู้สับสนได้มากเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้ามองทางด้านพลังการต่อสู้ของบอนเคลอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากหรอกนะครับ แต่หลักๆแล้วก็จะเป็นพลังจากผลเลียนแบบนี่แหละครับ ที่ทำให้ตัวของบอนเคลจำเป็นต่อแผนการ หลอกล่อ ล่อลวง เช่นแผนการของครอกโคไดที่อยากจะยึดครองอาณาจักรอาราบัสตา และแผนการหลบหนีแหกคุกนรกอิมแพดาวของลูฟี่ครับ ที่ก็น่าจะเป็นแผนการที่พอมีบอนเคลอยู่แล้ว ทุกอย่างก็ดูจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวด้วย อันดับที่ หก คิคุโนะโจ เธอเป็นหนึ่งในเก้าปลอกดาบแดง องครักษ์ของโคซึกิโอเด้ง ที่วิชาดาบของเธอนั้น ก็จะมีความโดดเด่นและร้ายกาจจน Roronoa Zoro แห่งกลุ่มหมวกฟาง ต้องหันกลับมามองด้วยความตกใจเลยทีเดียวครับ โดยตัวของคิคุก็จะมีส่วนสูงถึง สองร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร มีใบหน้าที่สวยงามราวกับผู้หญิง ในตอนแรกที่เธอปรากฏตัวออกมาเนี่ย ก็ทำเอาผมแยกไม่ออกกันเลยทีเดียวครับ เพราะมัวแต่อึ้งกับความสวยอยู่ พอมาได้รับรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วว่าเธอเป็นผู้ชายเนี่ย ก็ทำเอาผมตกใจนิดหนึ่งครับ แต่ก็นะ เธอก็สวยจริงๆนี่นา ความแข็งแกร่งของเธอเนี่ย ก็จะปรากฏออกมาให้เราเห็นกันชัดๆในศึกสุดท้ายของภาควาโนะครับ ที่คู่ต่อสู้ของเธอเนี่ย ก็จะเป็นคนทรยศอย่างคันจูโร่ ที่ก็จะเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจ ผลหมึก ที่พอได้สู้กันจริงๆแล้วเนี่ย คันจูโร่ก็เป็นตัวละครที่รับมือได้ยากอยู่พอสมควรเลยล่ะครับ ถึงแม้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะไม่ได้รู้ผลแพ้ชนะกันแบบชัดเจนขนาดนั้น แต่การหลบหนีไปของคันจูโร่เนี่ย มันก็น่าจะสามารถเป็นตัวชี้วัดความแข็งแกร่งของคิคุ และเพลงดาบหิมะหลงฤดูของเธอได้เป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมล่ะครับ อันดับที่ ห้า อินาซุมะ ตัวละครลึกลับที่ปรากฏตัวออกมาในภาคคุกนรกอิมเพดาว ที่เข้ามาช่วยเหลือลูฟี่จากอุณหภูมิอากาศที่หนาวเหน็บในคุกนรกเลเวล ห้า ชั้นนรกเยือกแข็ง ในการปรากฏตัวครั้งนั้น พอเราได้เห็นเขาแล้ว เราก็จะเฉยๆกันใช่ไหมล่ะครับ แต่พอการปรากฏตัวของเขาในครั้งถัดมา ก็ทำเอาผมงงสุดๆไปเลยว่า เอ้า สรุปเขาเป็นเพศอะไรกันแน่นะ ก็จะมาอ๋อกันในเวลาถัดมาครับ ที่เราจะได้เห็นตัวของอีวานคอฟ และพลังพิเศษของเขานี่แหละครับ อินาซึมะเขาจะแต่งกายเป็นเสื้อโค้ทสองสี ในมือก็จะถือแก้วไวน์อยู่ตลอดเวลาครับ แหม่ ขี้เมาเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ถึงแม้ว่าเราจะเห็นรูปลักษณ์ของเขาเป็นแบบนี้แล้ว เขาก็เป็นถึงอันดับสองของอาณาจักรนิวคาม่าเลยทีเดียวครับ ที่ถึงแม้ว่าพลังของเขาจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องการต่อสู้มากนัก จะเน้นไปในการ support เพื่อนร่วมทีมเสียมากกว่า แต่ก็เป็นพลังที่สามารถสร้างความปั่นป่วน ถ่วงเวลาฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดี อีกทั้งมันยังเป็นหนึ่งในพลังพิเศษที่หายากมากๆ ที่ก็จะสามารถทำลายหินไคโรได้อีกด้วยครับ อันดับที่สี่ เอ็มเพริโอ อีวานคอฟ หรือฉายามนุษย์ปาฏิหาริย์อีวานคอฟ หนึ่งในคนของกองทัพปฏิวัติ ที่ก็จะเป็นถึงระดับผู้บริหารกันเลยทีเดียวครับ เพราะเธอคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งคณะปฏิวัติมาพร้อมๆกับ Monkey D. ดราก้อน พ่อแท้ๆของลูฟี่ และเป็นผู้นำของคณะปฏิวัติ โดยเราจะได้เห็นตัวของอีวานคอฟปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในภาคคุกนรกอิมเพดาว พร้อมสร้างปาฏิหาริย์ด้วยพลังจากผลโฮรุโฮรุ หรือผลฮอร์โมน ที่จะสามารถเพิ่มฮอร์โมนให้กับเป้าหมาย เปลี่ยนเพศของคนคนนั้นได้ตามใจนึก ซึ่งเราก็จะได้เห็นอีวานคอฟเปลี่ยนเพศของตนเองด้วย ที่ก็จะส่งผลให้เขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว ว่องไวมากขึ้น หรือจะสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดของอวัยวะภายในร่างกายของตนเองก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคิดลึก คือเราก็จะได้เห็นเขาขยายส่วนหัวของตนเอง หัวจริงๆนะครับ พร้อมกับใช้ท่าไม้ตายอย่างกาแล็กซี่วิงที่ก็จะเป็นท่าที่กระพริบตาอย่างรุนแรง จนเกิดเป็นแรงประทะซัดใส่เป้าหมาย ที่พลังทำลายของมันเนี่ย ก็จะสามารถทำให้หนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างบาโทโรมิวคูมะ กระเด็นถอยหลังไปได้เลยทีเดียวด้วยครับ อันดับที่สาม มอลลี่ เธอเป็นคนจากเผ่าคนยักษ์ที่มีร่างกายอ้วนท้วมสมบูรณ์แบบ ใส่กระโปรงมินิสเกิร์ตลายสก๊อต แหม่ผมแพ้ลายสก๊อตซะด้วยสิ และรองเท้าที่เธอใส่ก็จะเหมือนกับนักเรียนญี่ปุ่นที่ดึงถุงเท้าสูงขึ้นมาจนถึงเข่า พร้อมกับอุปกรณ์ในการต่อสู้มากมาย ออกท่องไปในท้องทะเลเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับประชาชนตาดำๆ เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในคณะของกองทัพปฏิวัติครับ เรียกได้ว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางเพศที่สุดในเรื่องแล้วก็ว่าได้ เราจะได้เห็นการปรากฏตัวครั้งแรกของมอลลี่ที่อาณาจักรรูรูเซียครับ ก็จะเป็นตอนที่ประชาชนในอาณาจักรเนี่ยถูกกลุ่มโจรสลัดโจมตี มอลลี่เขาก็จะปรากฏตัวขึ้นมาจากใต้ดิน ที่ก็จะเป็นผลมาจากพลังพิเศษจากผลปีศาจที่เธอกินเข้าไป ผลโอชิโอชิ หรือผลผลักดัน ผลปีศาจที่จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปเนี่ยมีความสามารถในการผลักและดัน เช่นตัวของมอลลี่เนี่ยเธอก็จะใช้พลังนี้ดันพื้นที่ใต้พื้นดินให้เกิดเป็นโพรง ที่เธอก็จะใช้โพรงใต้ดินนี้ในการเคลื่อนที่ แฝงตัวไปยังสถานที่ต่างๆของฝ่ายศัตรู นอกจากนี้พลังนี้ยังใช้ในการต่อสู้ได้ดีอีกด้วย ที่ก็จะเป็นการซัดพื้นดินให้เกิดเป็นคลื่น ทำให้ศัตรูของเธอไม่สามารถที่จะยืนทรงตัวอยู่บนพื้นนั้นได้นั่นเองครับ ความแข็งแกร่งของมอลลี่นั้นได้รับการยอมรับจากคณะปฏิวัติเป็นอย่างมาก จนทำให้เธอเนี่ยมีตำแหน่งเป็นถึงหนึ่งในสี่ขุนพลของคณะปฏิวัติกันเลยทีเดียวด้วยครับ อันดับที่สอง แคทเธอรีนาเดวอน เป็นตัวละครผู้หญิงที่มีร่างกายกำยำ ที่ใบหน้าของเธอเนี่ยก็จะบ่งบอกสุดๆเลยครับว่าเป็นผู้ร้าย โดยเธอคนนี้ก็จะเป็นถึงหนึ่งในสิบกัปตันยักษ์กำลังรบสุดแสนสำคัญของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ ที่ตัวของเธอเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลจิ้งจอกเก้าหาง ที่ในตอนนี้ข้อมูล official ของผลปีศาจผลนี้ มันก็จะมีน้อยมากๆเลยแหละครับ แต่มันก็จะมีความสามารถพิเศษที่คล้ายๆกับผลเลียนแบบของมิสเตอร์ทูอยู่นั่นก็คือ เจ้าผลปีศาจผลนี้เนี่ยมันสามารถลอกเลียนแบบรูปร่างหน้าตาและน้ำเสียงของเป้าหมายได้อย่างแนบเนียนสุดๆอย่างในตอนที่เก็กโคโมเรียมาตามหาอัพชาลอนบนเกาะฮาจิโนสึเขาก็ไม่สามารถแยกแยะอัพชาลอนตัวจริงและเดวอนที่ปลอมตัวเป็นอัพชาลอนได้เลยครับถึงแม้ว่าข้อมูลการต่อสู้ของผลปีศาจผลนี้จะยังมีน้อยอยู่มากๆคือเราแทบจะไม่เคยเห็นตัวของเดวอนเนี่ยเธอสู้กับใครแบบจริงๆจังๆเลยใช่ไหมล่ะครับแต่ผมก็เชื่อว่าในอนาคตเราก็น่าจะได้เห็นการต่อสู้ที่สนุกสนานจากเธอคนนี้แน่ๆแต่ในเวลานี้ถ้าวัดจากการที่เธอเป็นผู้ที่ครอบครองพลังพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาที่สุดแสนจะหายากและได้ขึ้นมาเป็นถึงหนึ่งในสิบกัปตันยักษ์ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำแล้วผมก็ขอหยิบเธอคนนี้ขึ้นมาวางไว้บนอันดับที่สองก่อนเลยก็แล้วกันครับ อันดับที่หนึ่ง ยามาโตะแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งจนได้ครับที่ก็ต้องขอบอกกันเอาไว้ก่อนเลยครับว่าผมไม่รู้ว่าสเกลพลังของเธอคนนี้จะทิ้งห่างหรือใกล้เคียงกับอันดับที่สองที่เป็นผู้ถือครองพลังพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาเหมือนกันมากแค่ไหนแต่หลังจากที่ผมได้ดูการต่อสู้ระหว่างยามาโตะและพ่อของเธออย่างไคโดแล้วผมก็ขอบอกได้เลยครับว่าตัวของยามาโตะจะเป็นตัวละคร แอล จี บี ที คิว พลัส ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องแน่ๆหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้าทำไมผมถึงคิดว่ายามาโตะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ใช่ไหมล่ะครับคือตัวของยามาโตะเนี่ยเธอไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับเธออยากจะเป็นโอเด้งและในตอนสุดท้ายของภาควาโนะคุนิเธอก็ได้ไปร่วมวงอาบน้ำกับเหล่าตัวละครชายที่บ่อน้ำพุร้อนอีกด้วยซึ่งผมก็คิดว่าอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะมากพอแล้วล่ะครับที่จะสามารถอธิบายว่าจิตใจของยามาโตะเนี่ยเธอไม่ได้เป็นเพศสภาพเดียวกับร่างกายของเธอที่เกิดมาเลยซึ่งยามาโตะคนนี้เธอก็เป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลอินุอินุหรือผลสุนัขโมเดลโอคุจิโนะมากามิที่นอกจากเธอจะมีความแข็งแกร่งทางกายภาพและทักษะการต่อสู้ขั้นสูงของเธอแล้วผลปีศาจที่เธอกินเข้าไปเนี่ยมันอย่างเทพไปเลยอีกด้วยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเหล่าตัวละคร แอล จี บี ที คิว พลัส ทั้งสิบตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีชหลายๆตัวเนี่ยก็แต่งตัวกันมาแบบฉูดฉาดแปลกประหลาดกันมากๆเลยซึ่งอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดเลยครับมันเป็นสีสันและจุดเด่นเอกลักษณ์ของพวกเขาที่ผมก็มองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสีสันให้กับสังคมได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นพวกเขาเป็นในแบบที่พวกเขาอยากเป็นสวมเสื้อผ้าที่พวกเขาอยากสวมแต่งหน้าที่พวกเขาอยากแต่งได้เป็นตัวของตัวเองและมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปขอแค่มันไม่เดือดร้อนผู้อื่นมันก็เพียงพอแล้วใช่ไหมล่ะครับและตัวละครเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้วันพีชเป็นการ์ตูนที่น่ายกย่องเพราะตัวของอาจารย์โอดาผู้แต่งเนี่ยสามารถหยิบเอาตัวละครเหล่านี้มาใช้ได้อย่างสนุกสนานและสร้างสรรค์พวกเขาออกมาได้อย่างน่ายกย่องมากๆเลยด้วยที่แน่นอนล่ะครับว่าการ์ตูนเรื่องวันพีชเนี่ยไม่ได้มีแค่ประเด็นของ แอล จี บี ที คิว พลัส เท่านั้น มันยังมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ที่ช่วยขับเคลื่อนให้วันพีชออกมามีเนื้อหาที่สนุกสนาน และกลมกล่อมอีกด้วย เพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนในแรงค์นี้ หรือมีตัวละครตัวไหนที่ผมไม่ได้หยิบเอามาใส่ในแรงค์นี้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ ผมจะเข้าไปอ่าน ไปตอบข้อความของเพื่อนๆกันนะ ซึ่งถ้าข้อมูลในคลิปนี้ผมได้พูดอะไรออกไป แล้วมันมีตรงไหนที่ผิดพลาดไปบ้าง ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติเตือนกันเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะนำกลับไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ ขอเพียงแค่ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi หกสิบเก้า สามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วย หรือถ้าอยากจะสนับสนุนพวกเราเนี่ย ก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ เราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้ได้ดูกันก่อนใคร และอีโมจิปันๆแบบนี้ เอาไว้ใช้คอมเมนต์ในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดปุ่ม Subscribe ช่อง Movie Level ทู กันด้วยนะ ก็จะเป็นช่องที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์ ซีรีส์ ใครที่เป็นสายนี้ก็เข้ามากดซับรอกันเอาไว้ได้เลย สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ